สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะของงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด แอดมินให้เด่นอยู่ที่ สี่ กับ เก้า นะครับผมสำหรับตัวรองคือ แปด นะครับผม สำหรับแนวทางมาตัวรองนะครับผม เลขที่ออกนะครับผม สอง เจ็ด แปด หก หก เจ็ด สำหรับ สอง เจ็ด นะครับผมเป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผมแล้วก็ แปด หก เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผมแล้วก็ หก หก เจ็ด เป็นชุด สาม ตัวบน แอดมินเจาะข้ามนะครับผมจับคู่ผิดด้วยนะครับผม ตัวเด่นเราหลุดนะครับผม มาเฉพาะแปด เจาะไม่เข้านะครับผม ต้องขอโทษ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้ แปด หก นะครับผม สำหรับ แนวทางนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สามสิบ แนวทางแอดมินก็ไม่น่าจะหลุดเกินหนึ่งวันนะครับผมหนึ่งงวดนะครับผมสำหรับลาว เลขเด่นในตารางจะมี สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด หก นะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ สอง และก็ เจ็ด สำหรับ แปด แอดมินจะเป็นตัวรองเหมือนเดิมนะครับผม สอง มี สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า และก็ สอง แปด สำหรับ เจ็ด นะครับผม มี เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า หรือว่าเจ็ดหกนะครับผม สำหรับตัวกันนะครับผมจะมีแปดสอง แปดสามนะครับผมแปดสามแล้วก็แปดสี่ สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมีสองสอง แปดแปดและก็เจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผมเป็นหนึ่งสี่หกนะครับผม ชุดวินนะครับผมกลับได้หกประตูนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้อง ที่ชอบชุดวินนะครับผมแล้วก็หนึ่งสองศูนย์ เก้าสองสี่ ห้าแปดสาม มีเก้าเจ็ดสาม แปดเจ็ดสี่ แล้วก็สองเจ็ดแปด แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอดมินให้เด่นอยู่ที่สองกับแปด สองกับเจ็ดนะครับผมสำหรับแปดคือตัวรองนะครับตัวกันนะครับผมแปดสาม แปดสี่ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สำหรับเจ็ดนะครับผม มีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดห้า เบิ้ลสอง สอง เจ็ด เจ็ด สามตัวนะครับผมหนึ่งสี่หก หนึ่งสองศูนย์ เก้าสองสี่ แปดเจ็ดสี่ แล้วก็สองเจ็ดแปดนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ